สวัสดีครับเช้าวันพุธนะครับผม วันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหก สิบแปดนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะพา เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะครับ พามา เลาะชม พระนะครับ พระใหญ่ที่วัดบ้าน บ้านสร้างบากเนาะ วัดป่าพรหมนิมิตรนะครับ อันนี้กำลัง สร้าง เสร็จแล้วนะครับ ก็ยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ ตรงนู้นก็กำลังสร้างนะเห็นไหม สร้างอีกนะครับ ตรงนู้นนะครับเห็นไหม ช่างกำลังทำอยู่นะครับ <coughs> นี่นี่ช่างกำลังทำอยู่นะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นพระใหญ่นะครับพระใหญ่ พระใหญ่แต่ก็เป็นพระที่สวยด้วยนะครับ เห็นไหมมีเจดีย์มีอะไรนะสวยงามนะครับ พระธาตุเจดีย์นะ สวยสุดยอดเลยนะครับ สุดยอดงามๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวพาทุกท่านเดินชมอีกนะครับ แป๊บหนึ่งเด้อ นี่ครับ ดูใกล้สวยงามนะครับดูใกล้เนาะสวยงามนะครับ สวยงามเป็นพิเศษนะครับทุกท่าน ดูทางข้าง สวยนะครับ สุดยอดเลยนะครับทุกท่านสวย อันนี้อยู่ข้างหลังนะครับข้างหลัง เห็นไหมโบสถ์โบสถ์สมัยโบราณนะครับทุกท่าน โบสถ์สมัยโบราณ อันนี้เป็นเจดีย์นะครับเจดีย์ พระธาตุเจดีย์นะครับ สุดยอดทั้งนู้นก็เสร็จแล้วเนาะ แต่ยังไม่ สมบูรณ์นะครับ สวยงามมากๆนะครับผม นี่ครับเห็นไหม สุดยอดเลยนะครับทุกท่าน สวยงามมากๆนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ นี่ครับ วัดป่าพรหมนิมิตรนะครับบ้านสังบากนะครับ อันนี้ข้างหลังนะครับข้างหลัง ข้างหลังนะครับทุกท่าน นี่ ดูข้างหลังก็สวยงามเนาะ มีทางเข้าทางออกนะครับ รถวิ่งผ่านไปผ่านมา โอ้สุดยอดเลยนะครับทุกท่านโอ้สวยงามมากเลย เห็นไหม ช่างมีแต่ช่างฝีมือดีมากนะครับ สุดยอดเลยนะครับ พระใหญ่นะครับสวยงามมากเลยนะครับทุกท่านโอ้สุดยอดเลยนะครับ สร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ กว้างขวางมากเลยนะครับเนาะ แต่ก็ต้นไม้ก็เยอะด้วยนะครับ ต้นไม้ก็เยอะนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่ เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ แล้วก็หัวใจทุกๆดวงนะครับ กำลังใจ เป็นสิ่ง ที่สำคัญนะครับ ให้เราได้เดินสู้กันต่อไปอีกครั้งนะครับ ถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลนะครับ เราก็ต้องก้าวเดินต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับ อืม มีแต่ปลาทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ไม่ชอบก็ เอ่อถ้าใช่ก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อจะ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีก ต่อๆไปนะครับ
มันทำให้ผอมหรือเปล่า เราเป็นคนร่างกายแข็งแรงทำให้เราป่วยหรือเปล่าถ้าเราไม่รับสักอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรมาถึงเรา
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ